โอเคนะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกครับ แต่ก็ จะมาทำโปรเจกต์ที่ซุ่มเอาไว้นะฮะ สร้างไว้เป็นชาติแล้วเนี่ย นี่นี่นี่สร้างโดย Gun GamerZ แล้วก็เขียนป้ายอะไรไว้ประมาณนั้นฮะ เป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มทำมานะฮะเนี่ย ทำเป็นเดือนแล้ว แต่ก็เสร็จเลย นี่ก็จะเป็นด่านๆไปนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จไป2ด่านแล้ว กำลังสร้างด่านที่3นะฮะ นี่ มันเฟี้ยวจริงๆ แล้วมัน นี่ ความใหญ่ ความใหญ่ โอ้โห มันเป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มเอาไว้นะฮะ แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ ยังเหลืออีกครับ นี่ โอ้โห ซุ่มสร้างอยู่ครับ แต่ยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จเราก็คงจะได้เอามารีวิว นะครับ จะแจกนะฮะ มันเป็นอะไรที่ ใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ จนขี้เกียจสร้างนะครับ เนี่ย โอ้โห สุดๆเลย สุดๆ นี่ฮะ โอ้โห ร่องรอยการเฟลครั้งยิ่งใหญ่ ร่องรอยการเฟลนี่มันจะพบเห็นได้ทั่วไปในแมปนะฮะ รูพุนเลย โอเคนะฮะ ก็จะมาบอกแค่นี้นะครับ เรื่องโปรเจกต์การสร้าง ด่านอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันเป็นอะไรที่โคตรใหญ่เลย ไม่เข้าใจว่า มันคืออะไร ทำไปเพื่ออะไร นี่คือผมทำไปตั้งแต่เวอร์ชัน 0.13 ตอนนี้มันอัปเดตเป็น 0.14 แล้ว ก็ยังใช้อยู่นะฮะ แต่ว่า นะ ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็แค่จะมาบอกว่า ผมทำโปรเจกต์นี้อยู่ อาจจะทำให้เพื่อนได้เล่นกันนะฮะ ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เย้